จุดธูปบอกกล่าวคนที่จากไป เขารับรู้ไหม สวัสดีลูกๆ ผู้ฟังของแม่ชีแสงใจทุกท่าน ลูกๆ เคยไหมคะ เวลายืนอยู่หน้ารูปถ่ายของคนที่เรารัก มือหนึ่งถือธูป อีกมือสั่นนิดๆ เพราะใจมันแน่น ปากก็พูดออกไป ทั้งที่ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะได้ยินไหม เขาจะรับรู้หรือเปล่า หรือทั้งหมดนี้เป็นแค่การปลอบใจตัวเอง บางคนจุดธูปทุกวันพระ บางคนจุดเฉพาะวันครบรอบ บางคนไม่กล้าจุดเลย เพราะกลัวว่าการเรียกจะทำให้เขายังไม่ไป และอีกหลายคนจุดทั้งน้ำตา เพราะยังพูดไม่จบ ยังลาจากไม่ได้ ลูกๆ รู้ไหมคะ คำถามว่าเขารับรู้ไหม ไม่ใช่คำถามเรื่องธูป ไม่ใช่คำถามเรื่องควัน แต่เป็นคำถามเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างใจของผู้เป็น กับจิตของผู้จากไป วันนี้แม่ชีจะพาลูกค่อยๆ เปิดประตูบานแรกให้เข้าใจว่า หลังความตายแล้ว เขาอยู่ในสภาพไหน เขารับรู้อะไรได้บ้าง และการบอกกล่าวของเรานั้น ไปถึงเขาอย่างไร หรือไม่ไปถึงเลย ฟังตอนนี้ให้จบ ลูกจะไม่จุดธูปเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่จะเข้าใจว่าควรทำอย่างไร ให้ความรัก ความห่วง และความกตัญญู กลายเป็นสิ่งที่เขารับได้จริง ในพระพุทธศาสนา ความตายไม่ใช่การดับสูญ แต่เป็นการเปลี่ยนภพของจิต เมื่อร่างกายหยุดทำงาน ลมหายใจสุดท้ายดับไป สิ่งที่ยังไม่ดับคือจิต จิตดวงนั้นจะเคลื่อนออกจากร่าง ด้วยแรงของกรรมที่ตนเองสั่งสมมา บางดวงจิตไปเร็ว บางดวงจิตยังวนเวียน บางดวงจิตสับสน บางดวงจิตยังยึดติดอย่างหนัก ตรงนี้แหละลูก คือจุดที่หลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อน คนจำนวนมากคิดว่า ผู้ตายทุกคนกลายเป็นวิญญาณล่องลอย ยืนฟังเราอยู่ข้างหน้าโต๊ะหมู่บูชา แต่ในความเป็นจริง มีเพียงบางภพภูมิเท่านั้นที่ยังรับรู้โลกของมนุษย์ได้ ถ้าผู้ตายไปเกิดในสุคติภูมิ เช่นเทวดาหรือพรหม การรับรู้โลกมนุษย์จะละเอียดมาก ไม่ใช่การได้ยินเป็นคำพูด แต่รับรู้เป็นเจตนา เป็นแรงสั่นสะเทือนของจิต ถ้าผู้ตายไปเกิดในอบาย เช่นเปรตหรือสัตว์นรก เขาอาจรับรู้ได้ แต่รับรู้ด้วยความทุกข์ ไม่ใช่ด้วยความสุข และถ้าผู้ตายไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เขาจะไม่รับรู้เราเลย เพราะจิตเขาเข้าสู่ภพใหม่ มีขันธ์ใหม่ มีชีวิตใหม่ ตรงนี้เองคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ทุกดวงจิตจะรับการอุทิศหรือคำบอกกล่าวได้ แล้วคำถามคือ ถ้าอย่างนั้น การจุดธูปพูดกับผู้ตายมีประโยชน์ไหม คำตอบคือ ขึ้นอยู่กับภาวะของใจผู้พูด และภพภูมิของผู้ฟัง ธูปไม่ใช่ตัวสื่อสาร ควันไม่ใช่ทางผ่านของจิต แต่ความเมตตาที่ปราศจากการยึด คือสิ่งเดียวที่ไม่สูญเปล่า ถ้ารักเขาจริง อย่ารั้งเขาไว้ด้วยความคิดถึง แต่ส่งเขาไปด้วยความเข้าใจ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกครั้งที่ลูกนึกถึงผู้จากไป ขอให้นึกด้วยใจเบา แล้วทำความดีสักหนึ่งอย่าง อุทิศให้เขาในความเงียบ นั่นคือการบอกกล่าวที่ลึกที่สุดแล้ว ก่อนจะจบตอนนี้ แม่ชีอยากให้ลูกจำบทสรุปนี้ให้ขึ้นใจ ธูปไม่ใช่ภาษาของคนตาย ควันไม่ใช่ทางผ่านของจิต แต่ความเมตตาที่ปราศจากการยึด คือสิ่งเดียวที่ไม่สูญเปล่า ถ้ารักเขาจริง อย่ารั้งเขาไว้ด้วยความคิดถึง แต่ส่งเขาไปด้วยความเข้าใจ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกครั้งที่ลูกนึกถึงผู้จากไป ขอให้นึกด้วยใจเบา แล้วทำความดีสักหนึ่งอย่าง อุทิศให้เขาในความเงียบ นั่นคือการบอกกล่าวที่ลึกที่สุดแล้ว หลังความตาย จิตไปอยู่ที่ไหน และเขารับรู้อะไรได้บ้าง ลูกๆ เคยสงสัยไหมคะว่า หลังจากลมหายใจสุดท้ายดับลงแล้ว ช่วงเวลานั้นเกิดอะไรขึ้นกับจิตของคนที่เรารัก หลายคนคิดว่าตายแล้วก็ลอยอยู่ใกล้ๆ บ้าน ใกล้ๆ คนที่ผูกพัน แต่ในทางธรรม ความจริงละเอียดกว่านั้นมาก จิตไม่ได้ล่องลอยแบบไร้ทิศทาง แต่ถูกแรงกรรมที่สะสมมาทั้งชีวิตเป็นตัวพาไปทันที บางดวงจิตเคลื่อนเร็วมากเหมือนกระพริบตา บางดวงจิตช้าลงเพราะความห่วง ความค้าง ความกลัว และความยึดติด ช่วงเวลานี้เองที่เรียกกันว่าช่วงรอยต่อของภพ ซึ่งเป็นช่วงที่จิตอ่อนไหว รับรู้อะไรได้มากกว่าปกติ แต่ก็สับสนที่สุดเช่นกัน ถ้าคนตายด้วยใจสงบ มีสติ มีบุญเกื้อหนุน จิตจะไม่วนเวียนนาน แต่ถ้าจากไปด้วยความห่วง ห่วงลูก ห่วงบ้าน ห่วงทรัพย์ ห่วงคนที่ยังอยู่ จิตจะหนักและวนอยู่ในภาวะที่ไม่ไปไหนง่ายๆ ตรงนี้ลูกต้องเข้าใจก่อนว่า การรับรู้ของผู้ตายไม่เหมือนการรับรู้ของคนเป็น เขาไม่ได้ยินเป็นคำพูด ไม่ได้เห็นเป็นภาพชัดเหมือนตาเรา แต่รับรู้เป็นคลื่น เป็นความรู้สึก เป็นแรงกระเพื่อมของเจตนา ดังนั้นเวลาลูกพูดกับเขา ต่อให้พูดเสียงดังแค่ไหน ถ้าใจฟุ้งซ่าน เขาอาจไม่รับรู้อะไรเลย แต่ถ้าลูกนั่งเงียบๆ ใจสงบ ระลึกถึงเขาด้วยเมตตา เขาอาจรับรู้ได้แม้ไม่มีคำพูดสักคำเดียว ภพภูมิของจิตมีผลอย่างมากต่อการรับรู้ ถ้าผู้ตายยังอยู่ในภพของเปรต หรือภพที่ยังอาศัยพลังบุญจากผู้อื่น เขาจะรับรู้การอุทิศส่วนบุญได้ชัด แต่จะไม่รับรู้คำพูดพร่ำเพรื่อที่ไม่มีพลังบุญรองรับ ถ้าผู้ตายไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว การรับรู้จะละเอียดมาก เขาไม่ได้รอธูป ไม่รอพิธี แต่รับรู้จากความตั้งใจจริงของจิตที่สะอาด และถ้าผู้ตายไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เขาจะไม่รับรู้การเรียก หรือคำบอกกล่าวใดๆ อีก ถ้าคนผู้ที่เรายังรักนั้นตายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเขาได้ยินเราหรือไม่ แต่คือสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ ส่งเสริมให้เขาไปดีขึ้น หรือรั้งเขาไว้กันแน่ การทำบุญแล้วอุทิศด้วยใจสงบ มีพลังมากกว่าการพูดเป็นร้อยคำโดยไม่มีสติ ลูกไม่จำเป็นต้องเห็นสัญญาณ ไม่จำเป็นต้องฝัน ไม่จำเป็นต้องให้เขามาตอบรับ เพราะผลของบุญทำงานของมันเองตามกฎแห่งกรรม เหมือนน้ำที่ไหลลงสู่ที่ต่ำ บุญที่บริสุทธิ์จะไหลไปหาผู้ที่รับได้ โดยไม่ต้องเรียก ไม่ต้องบอก ไม่ต้องย้ำ และไม่ต้องร้องไห้
จำเป็นไหมต้องจุดธูป และถ้าไม่จุดเขาจะเสียใจหรือเปล่า ลูกๆ หลายคนมีคำถามอยู่ในใจลึกๆ ว่าถ้าเราไม่จุดธูป ไม่พูดบอกกล่าว ไม่ตั้งโต๊ะ ไม่ทำพิธี เขาจะน้อยใจไหม เขาจะคิดว่าเราลืมหรือเปล่า คำถามนี้ไม่ได้เกิดจากความงมงาย แต่เกิดจากความรักและความผูกพันที่ยังไม่คลาย ในทางธรรม แม่ชีอยากให้ลูกเห็นตามความเป็นจริงว่า ผู้ที่ล่วงลับแล้ว ไม่รับรู้ความรักในรูปแบบเดียวกับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่ได้วัดความรักจากจำนวนธูป จำนวนคำพูด หรือความถี่ของพิธี แต่รับรู้จากพลังของจิตที่เราส่งออกไป ถ้าลูกไม่จุดธูป แต่ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำความดี รักษาศีล เจริญเมตตา และอุทิศบุญด้วยใจสงบ ผลนั้นมีน้ำหนักมากกว่าการจุดธูปทุกวันด้วยใจว้าวุ่นเสียอีก ธูปในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่เครื่องมือสื่อสาร แต่เป็นสัญลักษณ์เตือนใจผู้เป็นเฮ่น ให้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ควันธูปที่ลอยขึ้นและจางหาย เป็นเครื่องเตือนว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป แม้แต่ความรักและความผูกพัน ก็อยู่ใต้กฎนี้เช่นกัน เมื่อเข้าใจตรงนี้ ลูกจะเริ่มเห็นว่า ธูปไม่ได้มีไว้ให้คนตาย แต่มีไว้ให้คนเป็น ถ้าลูกจุดธูปแล้วใจสงบ ระลึกถึงธรรม ระลึกถึงคุณความดีของผู้ตาย การจุดนั้นย่อมไม่ผิด แต่ถ้าจุดเพราะกลัวว่าเขาจะโกรธ กลัวว่าเขาจะน้อยใจ กลัวว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น การจุดนั้นกลับเป็นการเพิ่มความกลัวและความยึด ซึ่งไม่เป็นผลดีทั้งต่อเราและต่อเขา ผู้ตายที่ยังรับรู้ได้ จะไม่ได้เสียใจเพราะเราไม่จุดธูป แต่จะทุกข์เพราะเห็นใจเรายังติด ยังเศร้า ยังไม่ยอมปล่อย บางดวงจิตถึงกับวนเวียนเพราะความห่วงผู้เป็น ไม่ใช่เพราะขาดพิธี แต่เพราะเห็นคนที่รักยังจมอยู่กับความอาลัย ลูกๆ หลายคนบอกว่า ถ้าไม่จุดธูปเหมือนรู้สึกผิด เหมือนเป็นลูกอกตัญญู ตรงนี้แม่ชีอยากให้ลูกแยกให้ออกระหว่าง ความกตัญญูกับความเคยชินทางพิธี ความกตัญญูในทางธรรม คือการทำตนให้ดี ไม่สร้างอกุศลเพิ่ม ไม่ทำให้ชีวิตตัวเองตกต่ำ และอุทิศผลดีนั้นให้ผู้มีพระคุณ ถ้าลูกใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีเมตตา ไม่เบียดเบียนใคร แล้วตั้งจิตอุทิศ นั่นคือความกตัญญูที่แท้จริง โดยไม่ต้องมีธูปสักดอกก็ได้ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไม่ได้เป็นไปตามคำขอร้องหรือพิธีกรรม บุญเกิดจากการกระทำ ไม่ได้เกิดจากควันหรือเสียงพูด ดังนั้น สิ่งที่ลูกควรถามไม่ใช่ วันนี้จะจุดธูปหรือไม่ แต่ควรถามว่า วันนี้เราทำความดีอะไรได้บ้าง แล้วจะส่งสิ่งนั้นให้เขาอย่างไร บางครั้งการไม่จุดธูปแต่หยุดนิ่ง สงบใจ แล้วแผ่เมตตาเงียบๆ กลับเป็นการสื่อสารที่ลึกและบริสุทธิ์ที่สุด ไม่มีความกลัว ไม่มีรั้ง มีแต่ความปรารถนาดีอย่างแท้จริง
อุทิศส่วนบุญอย่างไร ให้ถึงจริง และไม่หลอกใจตัวเอง ลูกๆ หลายคนเข้าใจว่า การอุทิศส่วนบุญคือการกล่าวคำตามที่เคยได้ยินมา พูดให้ครบ พูดให้ถูก แล้วคิดว่าหน้าที่เสร็จสิ้นแล้ว แต่ในทางธรรม การอุทิศส่วนบุญไม่ใช่เรื่องของถ้อยคำเลยแม้แต่น้อย ถ้อยคำเป็นเพียงตัวช่วยพาใจไป แต่สิ่งที่ทำให้บุญส่งถึงจริง คือคุณภาพของจิตในขณะกระทำนั้น ก่อนอุทิศ ลูกต้องรู้ก่อนว่า บุญเกิดจากอะไร บุญเกิดจากการกระทำที่เป็นกุศล การให้ การรักษาศีล การเจริญภาวนา และการมีเมตตาต่อผู้อื่น ถ้าไม่มีการกระทำเหล่านี้แล้วกล่าวคำอุทิศ บุญก็ไม่มีอะไรจะส่ง เหมือนจะโอนเงินทั้งที่บัญชีว่างเปล่า เมื่อทำความดีแล้ว ขั้นตอนสำคัญคือการตั้งจิต ไม่ใช่ตั้งพิธี ลูกไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าพระ ไม่จำเป็นต้องมีธูป ไม่จำเป็นต้องมีของไหว้ สิ่งที่จำเป็นคือใจที่หยุดนิ่งและรู้ตัว ลูกค่อยๆ ระลึกถึงบุญที่เพิ่งทำไป ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ แล้วตั้งใจแน่วแน่ว่า ผลแห่งความดีนี้ขอให้ถึงแก่ผู้ที่เราระลึกถึง หากเขาอยู่ในภพที่รับได้ ขอให้เขาได้รับ และถ้าเขาอยู่ในภพที่รับไม่ได้ ขอให้ผลบุญนี้เป็นเหตุให้เรามีกำลังใจทำดีต่อไป เจตนาแบบนี้จะไม่กดดัน ไม่บีบคั้น และไม่หลอกใจตัวเอง เพราะเราไม่ได้คาดหวังสัญญาณ ไม่รอคำตอบ ไม่รอปาฏิหาริย์ ผู้ที่รับได้จะรับตามกำลัง ผู้ที่รับไม่ได้ก็ไม่เสียหาย บุญยังคงอยู่กับเราเต็มเปี่ยม ลูกๆต้องระวังอย่างหนึ่งคือ การอุทิศด้วยความเศร้าโศกมากเกินไป ถ้าอุทิศไปทั้งน้ำตา ใจหิว ใจกลัว ใจห่วง การอุทิศนั้นจะป่นด้วยอกุศล เจตนาที่ควรเบาจะกลายเป็นหนัก ส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายไม่สบายใจ การอุทิศที่ดีต้องมาพร้อมกับการยอมรับความจริงว่า ความตายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครได้ตลอดไป เมื่อลูกอุทิศด้วยใจที่ยอมรับ บุญนั้นจะสะอาดและมีกำลังมาก นอกจากนี้ลูกไม่ควรอุทิศแบบต่อรอง เช่น ถ้าเขาได้รับแล้วขอให้มาเข้าฝัน หรือขอให้แสดงสัญญาณ การอุทิศแบบนี้ไม่ใช่การให้ แต่เป็นการแลก ซึ่งไม่สอดคล้องกับธรรมะ การให้ที่แท้ไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้แต่คำยืนยันก็ไม่ต้องการ และนี่คือจุดที่หลายคนหลอกใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว คิดว่าทำบุญเพื่อเขา แต่ลึกๆทำเพื่อคลายความกลัวของตัวเอง เมื่อเห็นตรงนี้ ลูกจะเริ่มเปลี่ยนจากการทำตามพิธี มาเป็นการทำด้วยความเข้าใจ ทุกครั้งที่ทำความดีในชีวิตประจำวัน ลูกสามารถอุทิศได้ทันที ไม่ต้องรอวันสำคัญ ไม่ต้องรอฤกษ์ยาม บุญไม่เลือกเวลา เลือกแค่ใจที่พร้อม
ทำไมเขาถึงมาเข้าฝัน และความรู้สึกว่าเขายังอยู่ใกล้ หมายความว่าอะไร ลูกๆหลายคนเคยไหมคะ ฝันเห็นคนที่จากไปอย่างชัดเจน เหมือนเขายังมีชีวิตอยู่ พูดคุย ยิ้ม หรือบางครั้งมาขออะไรบางอย่าง พอตื่นขึ้นมากลับรู้สึกทั้งอบอุ่นและหวั่นไหว ไม่แน่ใจว่าฝันนั้นคือการสื่อสารจากผู้ตาย หรือเป็นเพียงภาพจากใจของเราเอง ในทางธรรม ความฝันมีได้หลายระดับ ไม่ใช่ทุกความฝันจะเป็นการสื่อสารจากผู้ตาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย ความฝันที่เกิดจากจิตตัวเอง มักเป็นภาพซ้ำจากความคิดถึง ความอาลัย หรือเรื่องที่ค้างคาใจ ภาพจะกระจัดกระจาย เปลี่ยนไปมา และไม่ค่อยมีสาระชัดเจน แต่ความฝันที่เกิดจากการกระทบกันของจิต มักมีความรู้สึกชัด ลึก และนิ่ง ผู้ฝันตื่นขึ้นมาแล้วใจไม่ฟุ้ง ไม่ตกใจ แต่เหมือนได้รับสารบางอย่าง เช่นการบอกลา การขอบคุณ หรือการขอให้ปล่อย ตรงนี้ลูกต้องใช้สติ ไม่ใช่อารมณ์เป็นตัวตัดสิน ถ้าฝันแล้วใจเบา สงบ และยอมรับความจริงได้มากขึ้น นั่นมักเป็นผลดี แต่ถ้าฝันแล้วใจหนัก กลัว วนคิด อยากเรียก อยากติดต่อเพิ่ม นั่นแสดงว่าสายใยยังผูกแน่นเกินไป ความรู้สึกว่าเขายังอยู่ใกล้ ไม่ได้แปลว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริงเสมอไป บ่อยครั้งเป็นเพราะใจเรายังวางเขาไว้ตรงนั้น ความรักที่ยังไม่ยอมปล่อยทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างๆ ซึ่งเป็นกลไกตามธรรมชาติของจิตมนุษย์ ถ้าเราตีความผิด แล้วพยายามยึดความรู้สึกนั้นไว้ จะกลายเป็นการสร้างภพให้ตัวเองอยู่กับอดีต ไม่ได้ช่วยให้ผู้ตายไปดีขึ้น และไม่ได้ช่วยให้เราดำเนินชีวิตต่ออย่างเต็มที่ ในทางธรรม เมื่อเกิดฝันหรือความรู้สึกเช่นนี้ สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การไปจุดธูปเรียก แต่คือการตั้งสติ แผ่เมตตาอย่างสงบ บอกเขาในใจว่า เราขอให้เขาไปสู่ที่ที่ดี และเราจะดูแลชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด การทำเช่นนี้จะค่อยๆ คลายสายใยที่ผูกกันด้วยความห่วง ให้เหลือเพียงความปรารถนาดีที่ไม่ทุกข์ ผู้ตายที่ยังรับรู้ได้ จะรับพลังนี้เป็นกำลังใจ ไม่ใช่เป็นภาระ ลูกต้องเข้าใจว่าการยึดความรู้สึกว่าเขายังอยู่ ไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ แต่เป็นความกลัวความสูญเสียที่ยังไม่ถูกเยียวยา เมื่อเรากล้าหันมาดูใจตัวเอง ยอมรับความจริง และเดินหน้าต่ออย่างมีสติ ความฝันจะค่อยๆ ลดลง ความรู้สึกอึดอัดจะคลาย และความคิดถึงจะเปลี่ยนรูปจากความเจ็บ เป็นความระลึกด้วยความสงบ
การบอกลาอย่างแท้จริง เพื่อไม่ให้ใจติดค้าง ทั้งผู้เป็นและผู้จากไป ลูกๆ หลายคนคิดว่าการบอกลาคือการพูดคำสุดท้ายให้ครบ พูดในสิ่งที่ค้างคา หรือพูดให้เขาได้ยิน แต่ในทางธรรม การบอกลาที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีผู้ฟัง ไม่จำเป็นต้องมีคำพูด และไม่จำเป็นต้องมีพิธี
การบอกลาที่แท้จริงเกิดขึ้นในใจของเราเอง เมื่อใจยอมรับความจริงว่า ความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมได้สิ้นสุดลงแล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่คือความปรารถนาดีที่ไม่ผูกมัด ลูกๆที่ยังรู้สึกค้างคา มักเป็นเพราะยังมีคำว่าถ้าในใจ เช่น ถ้ายังอยู่จะทำแบบนั้น ถ้าได้พูดจะดีแบบนี้ คำว่าถ้าเหล่านี้ทำให้ใจย้อนกลับไปอยู่กับอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า การบอกลาที่แท้จริงคือการหยุดพูดคำว่า ถ้า แล้วหันกลับมาอยู่กับความจริงตรงหน้า ในทางปฏิบัติ ลูกสามารถบอกลาได้โดยไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องตั้งโต๊ะ เพียงหามุมเงียบๆ ตั้งกายให้สบาย หายใจลึกๆ แล้วระลึกถึงเขาด้วยใจที่สงบ ไม่ใช่เพื่อเรียก แต่เพื่อขอบคุณ ขอบคุณในสิ่งที่เคยมี ขอบคุณในบทเรียน ขอบคุณในความรัก แล้วบอกในใจอย่างมั่นคงว่า เราขอปล่อยเธอไป และเราขออนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตต่ออย่างเต็มที่ คำพูดนี้ไม่ได้ส่งไปหาเขาเท่านั้น แต่ส่งไปถึงใจของเราเอง เมื่อใจยอมรับได้จริง ความหนักจะค่อยๆคคลาย และความผูกจะค่อยๆ แปรสภาพเป็นเมตตาที่ไม่เจ็บ ผู้ตายที่ยังรับรู้ได้จะรับพลังนี้เป็นการอนุญาตให้เขาเดินต่อโดยไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องวนเวียน และแม้เขาจะไม่รับรู้ ผลที่เกิดขึ้นกับใจเราก็ยังคุ้มค่า เพราะเราหยุดสร้างทุกข์ซ้ำให้ตัวเอง ในทางธรรม การบอกลาที่สมบูรณ์คือการไม่เรียกร้องคำตอบ ไม่รอสัญญาณ และไม่ทดสอบว่าเขาไปดีหรือไม่ สิ่งเหล่านั้นเป็นหน้าที่ของกรรม ไม่ใช่หน้าที่ของผู้เป็น หน้าที่ของเราคือดูแลใจตัวเองให้ไม่จมอยู่กับความสูญเสีย และใช้ชีวิตที่เหลือให้มีคุณค่า เพราะทุกวันที่เรามีชีวิตอยู่ คือโอกาสสร้างบุญใหม่ ซึ่งเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราส่งให้ผู้จากไปได้อย่างไม่รู้จบ
จุดธูปบอกกล่าวคนที่จากไป เขารับรู้ไหม และเราควรทำอย่างไรต่อจากนี้ ลูกๆผู้ฟังของแม่ชีแสงใจทุกท่าน เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่ต้นทางจนถึงตรงนี้ ลูกได้เห็นแล้วว่าคำถามว่าเขารับรู้ไหม ไม่ได้มีคำตอบแบบใช่หรือไม่ใช่ แต่มีคำตอบที่ลึกกว่านั้น คือขึ้นอยู่กับภพภูมิของเขา และขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจเรา
ผู้ตายไม่ได้รับรู้ผ่านควันธูปไม่ได้ยินผ่านเสียงเรียก แต่รับรู้ผ่านเจตนาอันบริสุทธิ์ที่ส่งออกมาจากจิตที่สงบ การจุดธูปไม่ใช่สิ่งผิด ถ้ามันทำให้ใจเราหยุดและระลึกถึงธรรม แต่การยึดว่าต้องจุด ต้องพูด ต้องเรียก จึงจะไม่ผิด จึงจะไม่บาป นั่นต่างหากที่ทำให้ใจเราหนัก และติดอยู่กับความกลัวตลอดเวลา ผู้จากไปไม่ได้ต้องการพิธี แต่ต้องการให้ผู้เป็นคลายทุกข์ และเดินต่ออย่างมีสติ ถ้าเขายังรับรู้ได้ สิ่งที่ทำให้เขาสบายใจที่สุด คือการเห็นคนที่เขารัก ใช้ชีวิตอย่างไม่จม ไม่โทษตัวเอง และไม่ผูกชีวิตไว้กับอดีต ลูกๆหลายคนถามแม่ชีว่า แล้วถ้าอยากบอกกล่าวจริง ๆ ควรทำอย่างไร คำตอบคือ บอกด้วยการกระทำ ทำความดีในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ แล้วอุทิศด้วยใจที่นิ่ง ไม่ต้องหวังคำตอบ ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ เพราะผลของกรรมทำงานตรงไปตรงมาเสมอ ถ้าผู้ตายอยู่ในภพที่รับได้ เขาจะได้รับตามกำลัง ถ้าไม่รับได้ บุญก็ยังเป็นของเราครบถ้วน ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม่ชีอยากให้ลูกเปลี่ยนจากการถามว่า เขาได้ยินไหม มาเป็นการถามว่า วันนี้เราทำอะไรดีๆ ได้บ้าง เพื่อไม่ให้ความรักกลายเป็นความทุกข์ และไม่ให้ความคิดถึงกลายเป็นเครื่องพันธนาการใจ ความตายไม่ได้พรากความรักออกไป แต่เปลี่ยนรูปของความรักจากการครอบครอง มาเป็นการปรารถนาดีอย่างไม่ยึดมั่น เมื่อเข้าใจตรงนี้ ลูกจะไม่กลัวว่าจะทำผิดพิธี ไม่กลัวว่าจะลืม ไม่กลัวว่าจะอกตัญญู เพราะความกตัญญูที่แท้ คือการใช้ชีวิตให้ดี สมกับโอกาสที่ยังมีลมหายใจอยู่